ชาวขอนแก่นรู้หรือยังตอนนี้เขามีคาเฟ่ mood ดีเปิดใหม่ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยเล็กๆ แถมมีกาแฟให้จิบชิวๆได้ถึงเย็น
เฮียเป้ารีวิว
ความเลิศของคนขอนแก่นก็คือมีคาเฟ่ใหม่ๆให้ไปเช็คอินตลอดเลยสิ่งแรกที่เราพุ่งตัวเข้าหานะคะ
สิ่ง
ก็คือกาแฟเท่านั้น จะบอกว่าที่นี่เขามีเมล็ดกาแฟให้เลือกพอสมควรเลยนะคะ ชอบคั่วแบบไหนก็สามารถบอกที่ร้านได้เลย แต่นอกเหนือจากเมนูกาแฟเขาก็มีชาต่างๆให้เลือกเหมือนกันนะคะ
แต่
แก๊งเฮียเป้ามาบุกร้านทั้งทีก็ต้องสั่งเมนูน้ำแล้วก็ขนมเท่านั้น มีใครเคยเป็นไหมคะเวลาเห็นเค้กเต็มตู้แบบนี้แล้วมัน
มี
fulfill สุดๆ สไตล์เด็กอ้วนอย่างเราๆนะคะ สิ่งแรกที่จะลองก็คือเค้กคาราเมลสัมผัสแรกก็คือกลิ่นหอมของคาราเมลตีขึ้นจมูกเลยส่วนตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตมูสนะคะ
สัม ส่วน
หน้าตาน้องก็คือน่า eat สุดๆส่วนตัวสุดท้ายของเราจะเป็นน้องเค้กส้มตรงที่ตอนตักออกมาเขามี
สุด ชอบ
layer ข้างในด้วย ส่วนเมนูน้ำจะบอกว่าเขาทำออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลยเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ
เม
ก็จะมีทั้งกาแฟปั่นชาไทยแล้วก็มัทฉะมะพร้าวแอบกระซิบว่าน้ำมะพร้าวที่ร้านใช้คือหอมมากๆไปสักพักนะคะเพิ่งเห็นว่าที่ร้านเนี้เขามีเมนูอาหารด้วยเราไม่รอช้าก็เลยรีบสั่งมาชิมเรียกว่ามาที่เดียวเขามีให้ครบทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเลยเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้ก็จะมีหมูคั่วพริกเกลือไก่ทอดน้ำปลาอันนี้คือกรอบใช้ได้เลยก็อีกจานนะคะ
เขา กิน ทาง เรียก อย่าง ไก่ แล้ว
จะเป็นเมนูสปาเกตตี้จะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่เหมาะมากๆกับการมานั่งทานข้าวหรือว่าจิบกาแฟชิลๆสำคัญตกเย็นเนี่ยก็สามารถนัดเพื่อนๆมา
ที่
hang out ได้ร้านที่เราพูดถึงนะคะก็คือ
แล้ว
SEP Cafe and Bar เขาจะตกแต่งสไตล์
ร้าน
modern minimal สำคัญนอกจากมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักแล้วนะคะ
ที่สำ
เขายังมี co-working space ด้วยเปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนร้านจะตั้งอยู่โซนตลาดจอมพลใกล้กับบึงทุ่งสร้างตามมาได้เลยนะคะ
ร้าน พิกัด